เออ
เดี๋ยวเรามาสอน trade ที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเวลไอ้นี่นะครับ แล้วเอามา trade นะครับเอล็อกเกโรล่านะครับพลังสอง trade แล้วจะเปลี่ยนร่างนะ เป็นการแบบ ให้ดูว่าโปเกมอนเปลี่ยนร่างได้
locknas ได้กลับมายังโลก Pixelmon-World และได้ตั้งเป้าหมายในการทำภารกิจที่เคยค้างคาไว้ในภาคก่อน แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ได้เจอกับเพื่อนๆอีกครั้ง เขาจึงได้พักภารกิจเอาไว้ก่อนในตอนนี้
สู้ๆเตยกู
เฮ้ย
มันถึงเวลาแล้วเว้ย เซิร์ฟเปิดแล้วจ้า
ผ มเจอพันสมาร์ทด้วย พันสมาร์ทรู้จักว่า
เออ
อ่ะ เจอปิดแล้ว
อะไรพัน อ้าว
รู้จักว่าพันสมาร์ทเกมซัมเมอร์อ่ะ
อะไรคือพันสมาร์ทวะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์ ช่อง Pixelmon World
มันถึงวันที่กูต้องมาเล่น <laughs> เล่นจริงๆเหรอวะเนี่ย ขี้โม้
เห็น AJ เล่นตั้งแต่เช้าแล้วพอเรามาเล่น AJ พักก่อนอ้าว
เบรอ
เขาปิดเซิร์ฟเขาปิดให้ไม่ให้ขี่หมอนแล้ว
อ้าว
ใช่เขาปิดขี่หมอนแล้ว
ปิดไหมวะ
ขี่หมอนมัน lag จะตกอีกไหมนะ
ปิดเซิร์ฟไปเลยไป
เปิด map ก็ lag มอนเดินตามก็ lag เดินก็ lag มั้ง
ปิดเซิร์ฟไปเลย
โอ้ย เขาปิดขี่หมอนแล้วนะตอนนี้เขาปิดแล้ว
ปิดเซิร์ฟไปเลยไปไอ้เหี้ย
เอามันฝรั่งใช่ไหมเครื่องเซิร์ฟเวอร์ป่ะ
เออ แม่งเอาสายเหี้ยอะไรไม่รู้จิ้มกับมันฝรั่งไอ้จริงนะเว้ย ไอ้เหี้ย
เอาสายไปจิ้มมันฝรั่งนะ โอ้ ตอนกลับไม่ต้องรีบทำภารกิจแล้วหนึ่งในภารกิจ
เออ
ตอนที่ยูโซกลับมานั่นคือภารกิจ ตกปลา
ยูโซตกปลาเปล่าเอาเปล่าคนนี้ตกปลาเปล่าแข่งกันตกปลาเปล่าคนนี้
คือพีมันต่ำอ่ะ speed มัน 31 อ่ะ
ปี31
คือไอ FPDK ประมาณ18 FPD ประมาณ 8
บ้านะนี่เองมีซุปเปอร์ล็อต
แข่งตกปลา
มีแข่งตกปลาด้วยแข่งเหี้ย
เอ้าภารกิจหนึ่งในภารกิจที่มีลูโซประกอบ
อ๋อ
ภารกิจแข่งตกปลาไง
มันพระเจ้าเฮานู่นนะนะ โอ้โหก็ยังจะจำได้เนาะแม่งไปย้อนดูคลิปมาดิ
แล้วเขาเอาไอ้อะไรอะไอ้สมองแพนทอมเป็นเงินจะว่าตาย
เมมเบรนอะนะ แต่ชิด
เขาบอกว่าเป็นหิน
นั่นเครื่องใน
เนี่ยแล้วเปิด
จบ
EP ไปอย่างเงี้ยเปิด EP อย่างเงี้ย เปิด EP มาด่าเซิร์ฟเวอร์ไป10 นาที
เออ เมื่อไหร่โคล่าจะมาจอยเรานะ
นั่นสิ โฮล่าไม่จอนเวิลด์ไม่ดิโฮล่าไม่ได้เกลียดเวิลด์รั
อืม
กเวิลด์ ไอ้รัวทำอะไรได้อะป่าซะเลยอะ อ้าววางไม่ได้ อ่ะงี้ก็ทำอะไรไม่ได้ดิ
เฮ้ยใครวางรั้วแรกแรก
แบบนี้รัวมันก็ขยะดิเอาเฮ้ยไซเบอร์เดินมาเฮ้ย
เฮ้ยมึงวางรั้วใช่ไหมฮะ
ไม่ <laughs>
<chuckles>
อย่าทำพุ่ม เราต้องจัดอันดับของไม่จำเป็นเนี่ย
อะไร
burn heal ต้องทิ้งไปเลย X E อะไรเนี่ยทิ้งไหมมีแค่พวกอ่อนใช้อันเนี้ย
ยิงยิง
เราทิ้งไปไหนก็โยนลงพื้นดิวิธีทิ้ง
โอ้ยเราแรก
เซิร์ฟแรกเซิร์ฟแรก มีลาวาทิ้งไหม ถ้าบีเห็นบีชายบอกเย็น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 
เย็นไหน
ไม่รู้
โอเค
ขี่มอนไม่ได้แล้วจะออกจาก แม่งโดนขังใน spawn นะ spawn เย่แล้ว
เย็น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 
อะไรต้องเหยียบ
เย็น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 
อีคานเหยียบบิ๊กเจพีไปได้ไหม ตัวอะไรมันแข็งแข็งวะ ปิกาจูแข็งไหม โอ้โหเหยียบไม่ได้ มันผมจะออกจาก spawn ยังไงผมจะไปหาไอ้ rune bottle เอาไปเทลงลาวา มีจุดไหนไม่น่ามีจุดไหนออกได้มั้งเนี่ยน่าจะแบบ โดนยึดหมดเฮ้ยตัวนี้ ล็อกเกนโลล่าเราจับได้มันมีใน quest ด้วยกลับมา จับมัน ด้วยโปรบอล เฮ้ย มันอยู่แค่นี้เองนะ แค่เราโดดข้ามรั้วไป เราโดดไม่ได้ เป็นไงตรงนั้นโดดได้โอ้โห เราจะเจอ เป็นอิสระแล้วตอนนี้ได้เวลาเปิดแมป เดินทางไกลเพื่อแค่จะมาทิ้งขยะ ให้เป็นที่ ให้เราทิ้งขยะ กลาง spawn เราก็ไม่ต้องเดินไกลแล้ว จะเดินไกลไปเพื่ออะไร โอ้ยฮิวนานแอด แหลกแล้วเนี่ยปิดมอนเกิดดิ
ก็เพราะคุณฮิวไงเซิร์ฟเลยแหลก
โอ้ยแล้วทำอะไรวะ
อืมออกเกมไปเล่นเกมอื่น
เฮ้ยไอคนนี้มันกลายร่างคุจิกิ
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
ดานี่แหลกเลยเนี่ยเอ้ย
ใครใช้มึงกลายร่างเฮ้ย
พันสมาร์ทเนี่ยเฮ้ยพันสมาร์ท กลายร่างทำไม
ไอ้ ไม่ดีน้องอย่าตายแหลกแหลก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย ไปกลายร่างสิ
เกมคาบเกมคาบมันเกรียนคาบ
แอดมินพันสมาร์ทแอดมินมาดูพันสมาร์ทดิ มันกลายร่างมันกลายนานด้วยเนี่ยกด B เร็วๆกด B เฮ้ย อย่ากลายนานมันแหลก โอ้ โห
เราเมื่อไหร่จะได้ collab ไซเบอร์ไอ้เหี้ย
ไม่มีวัน
กูรออยู่เนี่ย แม่งเอ้ย
ไม่มีวัน
แม่งรักเขาข้างเดียวนี่หว่าคุณอะ
ใช่อันนี้จริงจริงแท้
อืมไอ้เหี้ยเห็นไหมมาเนี่ยมาอยู่ผมนี่หว่า
ไม่แต่ผมมองเห็นภาพที่ collab กับไซเบอร์ไม่เห็นนี่ สมมติเราถ้าแบบเขาชวน collab จริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะพูดอะไร มัน
อืม นั่นแหละก็ เนี่ยมาอยู่ผมแหละดีแล้วจริงจริง
ปิงปิง
ยิงจริง ยิง
collab AJ เดี๋ยวเรา collab AJ แล้ว
collab ผมก็ได้
โอ้โห collab เป็นปีแล้ว อัดต่อบิ๊กเจพีกายลากแล้ว ไม่ใช่บิ๊กเจพีเดี๋ยวบิ๊กพีวายบิ๊กพยาธิ
บิ๊กพยาธิ
บิ๊กพยาธิ บิ๊กเจพีก็เปลี่ยนชื่อเป็นบักกี้แล้วหรือเราจะขโมยชื่อบิ๊กเจพีไปเลย งูนี่ชื่อบิ๊กเจพีแต่บิ๊กเจพีก็ไม่มีต่อไป แล้วมันกลายนานจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟมัน lag เฮ้ย เร็วๆ ไอแอดมินแบนเร็วๆโอ้ลุ้นนะเดี๋ยวแอดมินแบนทำไงเนี่ย โอ้ แต่เซิร์ฟแม่งอย่าง dark อะ ฝนตก ขี่ก็ไม่ได้ ขี่บิ๊กพีก็ไม่ได้ เราเคยขี่ในได้นี่เอาไม่เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยมอนมาเกิน5 วิไม่ได้ ปล่อยมาดูไม่ได้เดี๋ยวแอดมินบินมาแบนโอ้เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เปลี่ยนชื่อก่อน บิ๊ก บิ๊กพี่บิ๊กพีวาย หรือเขาห้ามเปลี่ยนชื่อมอนได้ปะ โหแล้วแมวตัวมันใหญ่จังวะ ไอแมวนี่มันตัวโคตรใหญ่อะ แมวใหม่นะ มันโหดจัง แมวตัวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยเฟอร์รี่เฟอร์รี่
ร่างสองเลยร่างสามขนาดไหนอะ จบแล้ว
กูแล้ว
เฮ้ย แมวตัวผู้แน่นอน
นั่นแมวตัวผู้
โอกาสตัวผู้เยอะกว่า ไซโคนโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเอาใหม่เลยเหตุการณ์นี้มันเอ้า คนหายไปแล้ว
เอ้า
โอ้
พอดีไอ้เช่นนี่มันแหลก ลกว่าง
กำลังจะแบบว่าแบบกลับไปเดินมาใหม่แล้วพูดใหม่ผมไม่ได้อัดคลิปไง ก็เลยแบบกลับมาเดินมา เอ้ยตรงนี้มีบ่อตกปลาด้วย นี่นักล่ากบเทพชี้โอ้โหใช้อะไรเนี่ย32 คอนเคสแลก super rod โอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมีโปเกสต็อปด้วย หมุน ไหนลองลงไปดูดิ เอ้าไม่เจอคนแล้วจบแล้วเนี่ย แม่งละครพลาดเลย เนี่ยมีคุณซากิยะเอาเราตีเขาได้ด้วยเอาลงน้ำไป AFK เหรอเออนี่เออถ่ายละครใหม่กลับไปตรงนู้นตรงนู้นเออตรงนู้นตรงนู้น ไป ตรงนั้นในจมตรงนั้นดิเออ เอาไปเอาใหม่จะถ่ายใหม่ทำไมเออมันจมแล้วมันจมแล้วโอเคเอาใหม่ ถ่ายใหม่ เฮ้ยตรงนี้มีบ่อตกปลาด้วยอะเราต้องหาเบ็ดตกปลาแล้วจะทำ quest ที่เราตั้งไว้ เฮ้ยตรงนี้มีให้แลกด้วย คอนเคส32 อัน แลก super rod โอ้โห เราต้องไปหาเบ็ดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีโปเกสต็อปด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูในน้ำดีกว่าเฮ้ย มีคนอยู่ด้วย โอ้โห เซกิยา XD 02สุดยอด นี่แหละได้แล้ว ได้แล้วละคร อ้าวเขาออกเกมไปเลยโดนตบลงน้ำ
อีโดเนท
มันคือละคร มันคือชะตาที่ไม่ทางหลีกเลี่ยง เมื่อกี้ไม่มีอะไรโอเคเฮ้ยไหนดูโซ อยู่ไหน อยู่ไหน
เซิร์ฟมันแหลกจังวะ
ก็มีคนขี่มอนไง มีคนขี่มอนนะ โอ้โหแอบเนียนมาก มีคนนายเดินไงนายเดินเปิดแมปเนี้ย
เอ้า กูไปก็ได้
เอาเฮ้ยกลับมาก็ แต่ก็ต้อง
เออ
ใส่รหัสผ่านใหม่นะ
อ้าวออกมามาเลย
เดี๋ยวเนอมาพาทัวร์เองครับ
ก็เนิมมาพาทัวร์
ดูดอกไม้ดิดอกไม้แบบ
เอาจริงนะเว้ยเชี่ยตรงนี้ภาพแรกที่กูเห็นคือมันไม่ใช่เสาอะ
กุหลาบครึ่งหนึ่ง บ้ามันคือเสา ขา สีน้ำเงิน สีขาว What the hell
เฮ้ยอ้ายค้างไอ้เหี้ย
คนเปิดแมปเนี่ย
เออ จริง ไหนครับคุณพาผมทัวร์หน่อย
นี่นะครับ วิธีการเล่นเซิร์ฟนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องไป กด PokéStop ก่อน
โอเคครับพี่
นั่นคือ PokéStop เห็นไหม
โอเคครับพี่
เราต้องกดให้หมด
โอเคครับพี่
ก่อนที่มันจะรี
โอเคครับพี่
จริงน้อง
แล้วมันดีตอนไหนครับพี่
ได้ของ
ว้าวผมได้ของมาแล้วพี่
ยอดเฮ้ยคนนั้นมันมีแว่นตาเนิร์ด
เฮ้ยแว่น
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย
กรองแสงรุ่นใหม่เอา
ทำจากวัสดุจากอุกกาบาต
ที่ใช้ทำจรวด
นะ
โอ้ Poggers
อ้าวไปอยู่ไหนแล้วนะ
อืมผมวาร์ปอะ บาย
เฮ้ย
คุณช้า
ว้าว ว้าวทำไม อย่าว้าว
อืมก็คุณช้า
มันแหลก เซิร์ฟมันแหลก
คุณช้า คุณช้าเออผมว้าร์ปไปนานแล้ว
เซิร์ฟมันแหลกพอคุณว้าว
ใช่วาร์ปเนี่ยไอ้เหี้ยมอนกูตีไม่ <laughs> คนเล่นเซิร์ฟงี้อยู่เนี่ย โอ้ my god what the fuck
นี่คนเล่นเยอะหรือยังนะกี่คนเองวะ
เออ26อะนับผมไว้ด้วย
กดแท็บมีแต่แบบ มีแต่คนขีด 2-3 ขีด
อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาที่คนนะครับ
อืม จับตัวอะไรดีคุณ
โดยมี starter ให้จับนะ
เฮ้ยแล้วไง
starter ทุกตัวให้จับ
ไม่แคร์จับตัวอะไรดีนี่ไงตัวนี้นะเจอละ
นี่ไงหนู
บิสเกตาโซ มันแหลกมากเลยอะคุณ ผมคือผมเก็บไอ้เคผมเป็นชาติแล้วอะเฮล กูโดนเกลียด
อยากก็คุณปล่อยมอนยังไงมันเลยแหลก เราห้ามปล่อยมอนด้วยรู้หรือเปล่า
อ๋อโอเค โอ้โหกูโดนตีกู
ห้ามปล่อยมอนเดิน
เลือดเหลือสอง ผม ผมอาจจะจับน้องคนนี้ไม่ได้ว่ะผมไม่ใช่ผู้ถูกเลือก
นะมันใช้ไอ้นั่นอะถ้ากระทะตีทั้งครอบครัว
ยิงผมโดนกระทะรุมตี
ใช่
คุณผมอยากได้น้องคนเนี้ย จับให้หน่อย เฮ้ยไปเลย
จับดิ
Ancient Heavy Ball โอ้โหบอลกูลอยแบบ แหลกมากคุณ กูอยากตาย
หมุนได้ยังวะยัง มันแบบลงไปสู่
คุณ
ห้วงลึก
<chuckles> แม่งบอลกูลง backroom
อาบีส นี่
บอล
backroom แล้ว
บอลกูลงไป backroom ไอ้เหี้ย
วนลงไปใน backroom แล้ว
เฮล
อ๋อสัญลักษณ์สีแดงมันคือจับมอนนี่เองแล้วมันมีคนจับแฮปปี้นัททำไมวะตอนนั้นเห็น
เฮ้ยบอลกลับขึ้นมาแล้ว
แฮปปี้นัทตัวแดงจับ
เฮ้ยเชี่ยน้องเลือกผมคุณ
ว้าว ครอบครัวตัวเฮง
จริงแสดงว่าผมมีโชคชะตากับไอ้เชี่ยตัวนี้จริงนะเว้ยผมคือผมมันใช้มันทุกทีมอะ
เฮ้ยจริงโหด
โอ้โหอีนี้ด้วยนิสัยบวก speed ด้วยเชี่ยนี่แหละตัวลงลีกกูโดนกูแน่ไอเจมึงโดนกูตบแน่
เดี๋ยวตบเลยเอเจบีชาย
โดนแน่โดนแน่
เย็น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 
นี่ เนี่ยตั้งใจทำเนี่ยแม่งเซต spear ไม้วางโบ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 เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เขาตั้งใจทำอยู่
เออเอ้ยแต่อันนี้ผมเห็นความพยายาม หรือเปล่า
ต้นไม้เนี่ยเขาทำเขาตั้งใจทำนี่หว่า
ไม่รู้ เออ
สุดยอดเลย
เก่งมาก
มันพวกการเทศกาลคริสต์มาสมากตอนนี้อยู่เทศกาลคริสต์มาส
อืมตอนนี้กูสาดน้ำเล่นกันได้นะตอนนี้
ใช่
แล้วนี่อะไรเนี่ย ครอบครัว
ใช่ครอบครัวกวาง
น่ากลัวจริง
ฆ่าหมด
ๆมา อย่าเกรียนเลย
ลดจำนวนขยะล้นโลก
เงา สาระเลย
หรือมอนมันไม่ respawn วะ
นั่นน่ะดิ
มอนมันก็เยอะจริงๆนะเดี๋ยวปิดมอนเกิดแล้ว
มอนสปอนเนี่ยแม่งเยอะจริง ฮะ
เอาแล้วไปไหนได้
อืม ร้านค้า
อ๋อ
คุณนี่ช้านะครับผมโอ้โห ผมไปไกลแล้วคุณ
ชักโอ้โหคุณเรามองคนอยู่ดีๆคน warp อีกฝั่งหนึ่งอะเซิร์ฟเวอร์อะ เรามองเนี่ยมีพันสมาร์ทเนี่ยตีเฮ้ยเอาตีไม่ได้ ตีคนให้หมดเลยดีกว่าทุกคนใน spawn ตีให้หมดแล้วเดินหนี ไปแล้ว
คำถามของคุณเนทแฟนทอมเป็นเบนหาไงฮะ
เติมตังค์
วัดโพลี่เลย
ใช่
อักกิ้งเดียว
เอาไปดูสิมอนมัน drop ไหมมันไม่น่า drop เขาปิด drop
มอนดรอปของเลย
มันปิด drop
ปิดดรอปเนี่ย
ใช่ก็คือก็ซื้ออย่างเดียวไป
เอ
มันคือหิน
อืม
มันคือหินหิน หินหินหินไซเบอร์บอกว่ามันคือหิน
แม่งคือแม่งเอาไส้ในมอนดูที่อะไรสักอย่างมาค้าขายกันไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยเซิร์ฟเชี่ยเนี่ยไอ้สัสเออ
ไปซื้อของแล้วเขายื่นแบบเนื้อเต้นตุบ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 มาให้นี่คือของที่ใช้แลกเปลี่ยนระวังเน่าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเน่าได้ซื้อกันไม่ได้
เออ โอ้ รู้งี้น่าเลือกไก่ไฟมาไอ้เชี่ยเอ้ย
ก็ไปจับสิ
อืม
ก็ไปจับเดี๋ย
ไม่อะเลือกเคไปแล้วเคน่ารักนะเว้ย
เคก็จับได้
โอ้นิสัยอย่างนี้ไอ้เหี้ยเออ กูขอรีเคก่อนนิดนึง
ไหนคุณอยู่ ใน
What the fuck
EV ใช่ไหม
ผมอยู่สปอนอะ
งั้นเดินหันหลังมา
หันหลัง
ใช่
นี่คุณจะเกย์ผมเหรอ
ใช่
เฮ้ยออกเกม
ไม่ใช่ ทางซ้ายจะเป็นมอน ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหแม่งเออกูโดนเกรียน
ทางซ้ายกับขวา เป็นมอน starter แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียง gen ยังไง ทางนี้มันจะมีแบบ gen 3 gen 1 gen 4ให้ที่เห็น gen 2ก็มีนี่หว่า gen 5 ก็มี
เจ็ดหนึ่งถึงห้าเนี่ย
น่าจะใช่
นี่ไงเนี่ยมันมีป้ายอยู่ข้างบนเนี่ยคุณ
ส่วนนั้น gen 6 ถึง 10เอ้าละ
เออ
โอ้ไซเบอร์ผมไม่ได้อ่าน
โอ้คุณไม่ใส่ใจนะครับเนี่ย
คุณ FC ตัวจริง
ทำไมคุณทำตัวอย่างนี้ เออ
gen 1 gen 5
อันนี้ที่ผมนั่งนานนี่คือผมรักนะเว้ย
ใช่ เพราะรักหลอกกินหยอก
แล้วไงมีอีวุยอ่ะ
ก็เป็น gen 1เหมือนกันไงปิกาจูก็มี
โอเค เชื่อเออกูเชื่อแล้วก็ได้ผมว่าบอลปลาเลยนะ อ้าวปลาเลยดิอ้าวก็เสร็จกูสิไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยขีดแดงๆนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยแดง what the fuck
ตอนนี้มีเจ้าหนูระเบิดด้วยขีดแดงๆคืออะไร
เหี้ยแต่ผมปาบอลใส่เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยแม่งกูนึกว่าแบบ กูจะดูดวิญญาณมันเข้ามาแล้วมันก็
เฮ้ย ดูวิญญา
แล้วมันก็ไปเลยเนี่ย
งั้นลองปลานี่ดิปลา heavy ball ใส่ข้างหลังมันจะจับง่ายกว่าวะลองดิฮิโตะ โดนแน่หัวแตก
โอ้โห ลูกเดียวติดเลยอะ
อ๋อไอบอล Ancient เคยไปใช้จับอย่างนี้ครับ
ไม่ คือแม่งดิ้นห้ารอบอะ แม่งดิ้นไม่แม่งดิ้นหกรอบแล้วบอลแหกด้วยไอ้เหี้ย What the fuck
มันจับนานจังเฮ้ยติดสิติด
เนี่ยคุณได้
ติด
คุณได้เห็นว่าเนี่ยไอ้ที่ขีดแดงๆเนี่ยแม่งดูดวิญญาณเข้าไปแล้วนะ
ดูด
เย้ย
จับสิจับ
น่ากลัว
อันนี้ heavy อันนี้นะ ไอ
เอวิ บอล
heavy Ancient เนี่ย ที่แบบเอาปลาใส่หัวหัวแตกแล้วก็จับตีน้อยเข้ามาน่ะเห็นไหมตีน้อยเข้ามาน่ะโปรโมทร้านแน่นอน
เหี้ยตีน้อย นี่เขาต้องมาโปรโมทในเซิร์ฟเล่นเกมคนน้อยๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่ คนน้อยเลยคนโคตรเยอะดูดิ
เซิร์ฟ
หนึ่งขีดเต็มเลยเนี่ย
เซิร์ฟ โอ้หนึ่งขีดกูหนึ่งขีดไปเนี่ยคุณ
ใช่
ดูหน่อย
หนึ่งขีด
เย็ดแม่ โอ้ทำไมคุณสองขีดไว้เหี้ยขี้โกงอ่ะ
อ้าวโกงแฮก ผมลงแน่อะไร
โอ้
F F <laughs> ลง F F P S คืออะไรอะไอที่แบบ PVP ใช้
ไอ
ผมลงมา
อ๋อใช้ไอ้ไลออนไคแอนเลยดิ
ไม่ใช่
แม่งโอ้
วิธีเล่นเซิร์ฟให้ไม่แหลกก็คุณต้องลงอัปเกรด FPS นะครับ
แม่งเอฟแม่งเอฟไอเอฟเอสล็อกเกอร์เอเวน
ใช่ อ๋อหลุดอีกแล้วไกล
แล้วอะไรเนี่ยอันนี้ฝูงบินต่ำเหรอครับเนี่ย
ใช่ นี่
What the fuck
อะไรนะ อย่าคุยเรื่องบินสูงในฝูงไก่นี่ มันโอ้โหมันเฮ้ย มันบินอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ โหแล้วก็จะติด
เอ้ยกูมีซาฟารีบอลนี่หว่าอ่ะลองจับแม่งดิ คุณว่าแม่งติดปะถ้าเกิดติดนี่กูนี่ผมเล่นมันจริงๆนะเว้ย
ติด มัง
ปะกูทำทีมนกลงแข่งเออแค่นั้นอะ
จาเวนเดอร์หลุดอีกแล้วโอ้ กี่บอลวะนะ นกกัดก็กัด
โอเค
กัส
นก นกหลุด ไม่สนละงั้นอะ อ๋อนี่ก็หลุด
ลองปา Feather Ball ดิ
ไม่มีโว้
อ้าวเดี๋ยวเอาปา แล้วปลาพลาดอ้าวแตก
ฮะ เอ้าผมปาพลาดเหรอ
มี Feather Ball มีผมปาพลาด
อ๋อ
จะปา Feather Ball ใส่นก
ใจนึกว่า ผมปาพลาดแม่งงงเลยแบบบ้าหนากูที่เล่นวาโลแรนต์มาครึ่งชีวิต กูพลาดได้ยังไง
ไหน โอเทโล อ้าวไอ้นี่ก็หลุดอีกแล้ว
เอ้ยเขาพูดอย่างงี้ เน็ตหลุมหลุมหลุมเกิดคุณ
เฮ้ยไปลงด้วยกันไป ลง
ถามจริงเฮ้ยแล้วกูจับได้วะดูปุ๊บ
มา
อาจารย์แมน ไอ้เห
เอ้าผมจับี้
ย
ไอ้ไทโร่ได้นะบอลเดียวอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแย่งกู
แล้วไซ เบอร์ join the game ไหนหลุมอยู่ไหน
เน่ตี ตีขโมยอย่างงี้กันอยู่ตรงอีวีอ่ะ หลุมขโมยอย่างงี้ เห็นเปล่า
ได้ แล้วได้ผมเคยตีแล้วแบบ มันเซอร์ไพรส์มากคือเรากดจับแล้วมันจับไม่ได้
มันตาย อ๋อปกติเนี่ย
ในภาคปกติมันจับได้มัน 100% ไง
อ๋อ100%เหรอในภาพปกติมัน100%
เออ ใช่มันจับได้แบบ 100% เลย
แต่โทษทีครับมันไม่ใช่พิกเซลมอน
โอ้แม่งตกคน
แหลกอยู่ไหม
โอ้ไม่แหลก
กูพิมพ์ตอบไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ สัสๆเลยอะ
ไหนหลุมอยู่ไหน
นี่หลุมเนี่ย กูเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย
หลุมไหนอะตรงไหนนะ EP อะไรนะ
อ่าหลุมเก็บ EV Speed อะ
มาได้ เก็บเอาไทโร่มาก่อนมันธาตุบิน ไหนดูดิ
ดิ
มันลง double ยังไง
มาผมเอา ก็เดี๋ยวก็คลิกขวาเข้ามาเนี่ยเวทออเตอร์เนี่ย
อ้าวมันบอกอ๋อโอเคได้แล้ว
2/4อะได้ปะ เออได้อ่ะเนี่ยผมแล้วผมก็กด
เปลี่ยนยังไงนะ โอเค
อ้าวเนี่ยแล้วผมก็กด Start Raid ได้ปะ
เปลี่ยนทันได้ละ5แล้ว4สิ
<laughs>
เอ้า4สิเฮ้ย
หายแล้วคุณโอเค
4 แล้วหนึ่งนับถอยหลังกัน1 นาทีอ่ะ
เฮ้ยดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
มันไม่ใช่วิอ่ะ
ดีแล้วคุณ ตามปะ
40 วิไงวะ โอ้ นับหนึ่งวิดีเฮ้ย
อืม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 
มันจะลุ้นเรื่องขนาดนี้โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนี้มันคาโมเนงิ
กูเปิดเพลง YouTube เลย
มันธาตุบินบินบิน normal นี่ว่าเราเอานกมาทำไมวะเนี่ย
ใช่
นึกว่าไอ้นั่น กาล่า จบแล้ว โอ้โหลุ้นเกิน แต่เมื่อไรมันมีอารอน เออมา จะมีท่าอะไรมีเป็ก โลนี่ลงเลด รถมันรถมัน หวังพึ่งไอ้เพื่อนเลยเนี่ยเป็นตัวชนะทาง มีโฟโคโคด้วย
โอ้ แอร์คัตเตอร์คุณเนส
เอาเฮ้ยโอ้โห มันเวลเท่าไหร่วะนะ
โอ้ไม่มันแอร์คัตเตอร์ทุกคนกูเบื่อ
เฮ้ยอ้าวอารอน อารอน
แคลิยู ไปกดล็อกสไลด์ทีเดียวตายเว้ย
เออใช่ชัวร์สโตนเอด หลบได้โอ้
บิ๊
เย็นเลยเฮ้ยเราได้อ้าว อะไรอะ
อ้าว
ระเบิดอะ เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
อ้าว แพ้
โอ้โหไอวีอย่างกะลัว
เอาเขานับถอยหลังรีเซิร์ฟนะ
โอ้โหไอวีกูอย่างกะลัวคุณโอ้ my god โอ้เบร โอ้ special attack 31มัม
เฮ้ย
for real
ดาซ่าเขาที่ผมรู้จักเขาเคยมาโผล่ใน EP อะไรโทตาคอน เขาจะรีเซิร์ฟขนาดเร็วๆโอ้ย
ผมกดออกก่อนคุณอีก
ทันแล้วกดฮิวแล้วเนี่ยโอ้ยผมเผลอกดฮิว3เครื่องพร้อมกันเอ้า ไซเบอร์รีแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้า
หัก มา ไม่